สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 20 นะคะ แม่เป๋วส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ วันนี้แม่หยุดก็เลยไม่ได้รีบเท่าไหร่นะคะ พี่ๆชั้นประถมไปโรงเรียนกันหมดก็เหลือส่งน้องริกะ วันนี้มีภารกิจที่จะทำมากมายเลยนะคะก่อนอื่นต้องรอรับตังค์จากพี่เคอีกก่อน
ไปจ้าง
ค่ะ พอได้รับเงินเดือนจากคุณพี่เสร็จก็พากันไปส่งน้องริกาเป็นคนสุดท้ายนะคะ เพราะน้องริกาเรียนชั้นอนุบาลนะคะ เข้าเรียนตอน9โมงนะเราจะไม่รีบมากไม่เหมือนกับพี่ๆนะคะ ที่เรียนชั้นประถม 7:35ต้องออกจากบ้านแล้ว หน้าที่ส่งลูกก็เป็นของแม่นะคะ ปกติถ้าแม่ไปทำงานก็คือปั่นจักรยานมาส่งน้องริกาเสร็จก็เอาจักรยานจอดหน้าสถานี แล้วก็ขึ้นรถไฟไปทำงานนะคะ จะเป็นหน้าที่ของแม่เป็นหลัก แต่วันนี้แม่หยุดก็เลยชวนป๊าป๊ามาด้วยกัน2คน เพราะว่าออกจากส่งน้องริกาแม่ก็ไปตลาดต่อจ้าวันนี้เป็นวันซื้อกับข้าว เพราะว่าเขาให้ตังค์มาแล้วนี่ก็ต้องรีบไปจ่ายตลาดจ้า ถ้างั้นเดี๋ยวหมด <laughs> ช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงกันแต่เช้าเลยนะคะ อากาศก็ร้อนกันเลย ร้อนแบบเหงื่อซกๆเลยนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นกันแดดนิดนึง ถามก่อนว่าไปส่งลูกต้องเต็มยศขนาดนี้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องสวยตลอด <laughs> พอส่งลูกเสร็จก็แวะไปเติมน้ำมันต่อนะคะ ที่ญี่ปุ่นนี้เติมน้ำมันเองแบบนี้จะราคาถูกกว่าให้เขาเติมให้นะคะ และที่ลูบๆตอนนี้คือเป็นปุ่มที่ว่าช่วยลดไฟฟ้าสถิตนะคะ ไปลูบๆก่อนไฟฟ้าจะได้ไม่สถิตนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศแห้ง เสร็จแล้วก็ว่าไปซูเปอร์จารามู Super Discount Store นะคะทุกคน เป็นการจ่ายตลาดประจำสัปดาห์ของแม่นะคะ หมดนี่2ตะกร้าใหญ่ๆ อันนี้ใช้รถเข็นขนาดใหญ่เลยนะคะ หมดไปวันนี้ 11,000 เยนค่ะ ก็ตีไปเกือบ 3,000 บาทนะคะ เสร็จแล้วก็ว่าฟ้าวมาที่บ้านนะคะ เตรียมตากผ้าต่อ เพราะว่าก่อนออกไปส่งน้องริกาคือเอาผ้าลงถังเอาไว้นะคะ ชีวิตเร่งรีบมาเพราะว่าวันนี้มีออกไปนอกบ้านนะคะ แม่ไปคิดงานนิดนึงที่ co-working space แถวโอโนมิชินะคะ ก็ต้องรีบปั่นงานบ้านกันแต่เช้าเลยจ้ะ แต่กว่าจะเสร็จนู่นปาเข้าไปเกือบ 11 โมงถึงได้ออกจากบ้าน ตอนแรกแม่บอกกับพี่เคอีว่าแม่จะไป co-working space นะคะ อยากไปนั่งคิดงานไปหาไอเดียอะไรใหม่ๆนั่นหน่อย แต่พี่เคบอกว่าไม่เหนื่อยหรอ เพราะว่าดูแล้วแบบว่างานบ้านยาวเหยียดมากเลยนะ กว่าจะออกจากบ้านไปก็สายๆแล้วจะมีเวลาเหรอไหนจะต้องกลับมารับลูกอีก แม่ก็เลยบอกเอ้ยวันนี้ให้พี่เคไปรับลูกเองนะ เพราะว่าแบบแม่อยากใช้เวลานิดนึงคือเหนื่อยมากอะถ้าต้องรีบปั่นกลับมารับลูกต่ออะพอแกเห็นความตั้งใจของเมียก็เลยโอเคปล่อยปะเรื่องของเธอ ก็เลยได้ขึ้นรถไฟมาโอโนมิชิอีกรอบหนึ่งบังเอิญว่าที่แม่นะชอบมาโอโนมิชิส่วนหนึ่งเพราะว่าได้ตั๋วรถไฟฟรีจากทางที่ทำงานด้วยนะคะ มันเป็นตั๋วรายเดือนดังนั้นก็ขึ้นลงมาโอโนมิชิได้ตลอด คือจะไม่เสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว มันก็ดีงามตรงนี้อย่างหนึ่งประหยัดไปได้เที่ยวละเป็นร้อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาที่ co-working space ที่นี่นะคะ ชื่อว่าโอโนมิชิแชร์ อันนี้คือผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาใช้บริการกับเขาเลย วันนี้เลยตั้งใจว่าแบบจะต้องมาลองสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงด้านบน เพราะว่ามันเหมาะกับการหาไอเดียมาก เพราะว่าวิวดูสิคะทุกคน วิวดีมาก เปิดประตูเข้าไปด้านในโอ้โหว้าวกับบรรยากาศเลยนะคะ ที่นี่พนักงานก็พูดภาษาอังกฤษได้แบบคล่องเลยนะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเช่าจักรยานเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่า ทันสมัยนิดนึง เสร็จแล้วก็อยู่ยาวๆกัน2ชั่วโมงเลยนะคะ จ่ายไป 550 เยนเองก็ตก100กว่าบาทอะถูกเวอร์วังเสร็จแล้วก็มากินข้าวกันข้างๆที่คาเฟ่มินาโมนะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ประจำของแม่เอง เพราะว่าแม่ค่อนข้างสนิทกันกับเชฟ ไม่รู้เขาจะสนิทกับเราหรือเปล่า แต่เราคุ้นเคยกับเขาอะ ก็นั่งกินข้าวกินไอติมอยู่นี่พักใหญ่ๆเลยนะคะ จนแบบว่าได้เวลาสมควรกลับบ้านแล้วก็เลยเดินนวยนาดเลาะทะเลนะคะ ดูบรรยากาศวิวริมทะเล จบวันหยุดของแม่ไปอีกหนึ่งวันสำหรับการให้เวลากับตัวเองอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะคิดงานคิดไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ ต่อไปก็เข้าสู่โหมดคุณแม่ลูกเยอะเหมือนเดิมค่ะทุกคน <laughs> แล้วเดี๋ยวจะตัดภาพไปที่รูทีนปกติของคุณแม่แล้วนะคะ
10 นาที 2 ทุ่ม
ไปโดนได้หรอจับหรอ
อากิไปเดินเล่นไหม
ไป
นิโตะไปเดินเล่นไหม
ไป
ริกาไปเดินเล่นไหม
ไป
โอเค let's go.